ริวเอ้อหลง หนึ่งในตัวละคร พี วี พี ที่ใครหลายคนเห็นแล้ว ต่างก็เกรงกลัวและขนลุก ด้วยพลังการเก็บคิวที่เหลือเชื่อ การปล่อย skill มังกร ที่ปล่อยได้อย่างรัวๆไม่เกรงใจชาวบ้าน วันนี้จารย์แจ็ค WineNight Gamer จะพามาดูกับอาจารย์เอ้อหลง พลังหลัก หนึ่งล้าน up ความน่ากลัวนั้นมันจะมากขนาดไหน เดี๋ยววันนี้จะไปจัดทีมให้ดูว่าตัวไหนจะเข้ากันได้บ้าง ตัวไหนน่าลงด้วยกับอาจารย์เอ้อหลง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาจัดทีมอาจารย์เอ้อหลงหลายๆคนเนี่ยขอกันมาเยอะ เสียเย่ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะไม่ต้องห่วง แล้วก็เรื่องของการรีวิวตัวละครเนี่ยก็ยังรีวิวอยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้เนี่ยจะพามาดูกับอาจารย์เอ้อหลง พลังหลักล้าน โว้ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ที่ตัวละครหนึ่งตัวจะพลังขึ้นหลักหนึ่งล้านได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณน้องเอ็กเทอร์นะ หนึ่งใน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สานุศิษย์สำนักวิญญาณเกลือของจานนะ โอ้โห เป็นคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวจานในการล่ากระดูกวิญญาณมากๆเลย ได้ไม่ได้ก็ถือว่า แก้วๆกันไปนะครับไปนอกเรื่องกันไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอาจารย์เอ้อหลงของน้องเอเธอร์กันดูว่าจะมีพลังอะไรยังไงกันบ้างนะครับ พลังของอาจารย์เอ้อหลงนะครับ ตัวเดียวนะครับ ย้ำว่าแค่ตัวเดียว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน แปลวแปลว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้า โอ้โห เรียกได้ว่าพลังหนึ่งตัวเนี่ย แทบจะเทียบเท่ากับใครหลายๆทีมทั้งหนึ่งทีมเลย เช่นจาน พลังของจานตัวหลักที่จีนเนี่ย เท่ากับน้องเอเธอร์เออร์หลงเนี่ย แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับตัวของกระดูกวิญญาณเนี่ย เรียกว่าแน่นมากๆเลย เล่นเซตเป็นผีเสื้อสี่กับนกสองนะครับ ใครที่กำลังปั้นอยู่ก็ มีแรงบันดาลใจในการปั้นสามารถเล่นได้นะ อาจารย์เอ้อหลงเนี่ยจะเก่งมากกับการที่ลง พี วี พี สู้กับคน ลง พี วี อี ก็เก่ง แต่ล่าแต้มอาจจะไม่ได้เก่งมาก ล่ากระดูกวิญญาณ จารย์ให้ประมาณสัก แปดเต็มสิบ สำหรับกระดูกวิญญาณ แต่ถ้า พี วี พี จารย์ให้ สิบเต็มสิบ เลย ตัวนี้นี่ ใครเจอก็กลัว หรือจะเป็นลงล่าวงแหวนวิญญาณประจำสัปดาห์ โอ้โห อาจารย์แม่เออหลงก็พร้อมจะเด็ดหัวฝั่งตรงข้ามได้อย่างหมดจดนะครับ สำหรับ status ของอาจารย์เออหลงนะครับ เราก็เน้นไปที่หนึ่งนำ เพราะว่าอาจารย์เออหลงมีความสามารถในการ critical อยู่แล้ว หรือใครอยากจะใส่ สามก็สี่ ติดไปเล็กๆน้อยๆปลายนวมก็ได้นะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ วงแหวนวิญญาณ ถ้าเล่นสู้กับคนให้ใช้เป็นด้วง นก ด้วง ด้วง แต่ถ้าใครเล่นลงกระดูกวิญญาณหรือว่าลงเก็บแต้มที่ใช้ระยะเวลานานๆแล้วทีมเราเป็นทีม late late นะครับให้ใช้เป็นด้วงด้วงด้วงนกอ่าประมาณนี้นะครับ วงที่สี่นะครับเป็นปล่องหางใหญ่แล้วก็วงที่ห้าเป็นปล่องหางเล็ก ถ้าให้เลือกใส่ก่อนให้เลือกใส่ปล่องหางใหญ่ก่อนนะนี่คือความสามารถในการเจาะเกราะแล้วก็ความสามารถช่วยเรื่อง critical ค่อยตามมาทีหลังนะครับ ในทีมในการสู้ พี วี พี ของอาจารย์เอ้อหลงนะก็จะประกอบไปด้วยไม่ต่างกับเซตต่างๆที่สู้ พี วี พี มากนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนเซตตายตัวของเกมที่ยังไม่มีตัวละครตัวไหนที่จะมาเปลี่ยนแปลงมากนะครับก็ Twin Tail ช่วยให้เราทีมไวเราไวขึ้น เอาสึขาให้เราเกตไวมากหลงหลงช่วยเรื่องเร่ง turn buff damage หัวอู่เป็นตัวเปิดสายควบคุมที่ The Best Number One ที่สุดในเกมณตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะมีความสามารถที่ดีได้เท่านี้นะครับ ต่อมาอ้วนไฟ แล้วก็ตัวหลักของเราเป็นอาจารย์เอ้อหลงทำไมพี่ถึงเลือกใช้อ้วนไฟนะครับคือความจริงไม่ได้ fix นะว่าเราจะใช้อ้วนไฟหรือเปล่าอาจจะใช้ไปตัวอื่นก็ได้ที่เป็นตัว damage อ่า เอ โอ อี หรือว่า damage ที่มันกระจายกระจายโดนทุกตัวครับเพราะว่าความสามารถของอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยเวลาที่ศัตรูเนี่ยเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งของอาจารย์เอ้อหลงจะถูกใช้งานเองนะครับโดยตัวที่อาจารย์แนะนำก็จะมีอ้วนไฟ มีถังห้าวมีปู่กระบี่อันนี้เป็นตัวที่พอได้ หกปีกก็ได้นะครับซินเหลินเซียนี่ถือว่าเป็นตัวที่ น่าจับจ้องในช่วง late เลยแต่ว่าถ้าอยากได้ทีมที่มันไวๆอ่ะถังห้าวดีสุดแล้วนะถ้าคู่กับอาจารย์เอ้อหลงลองลงมาอาจารย์ว่าให้เป็น อ้วนอันดับสามอาจารย์ให้เป็นปู่กระบี่อันดับสี่อาจารย์ให้เป็นหกปีกนะครับอยู่ที่ใครหลายๆคนปั้นนะความแตกต่างมันไม่ได้อยู่ที่อันดับหรอกอยู่ที่เราจะมีของดีเท่าไหร่กระดูกวิญญาณเท่าไหร่พลังโจมตีมากพอให้อาจารย์เอ้อหลงได้เก็บคิวไหมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ข้องใจว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ผมเห็นคนอื่นอ่ะอาจารย์เอ้อหลงปล่อยมังกรรัวเป็นปืนกลเลยล่ะ ความสามารถนั้นจะอยู่ที่ระดับสองดาวแดงขึ้นไปนะครับและวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งรูปแบบด้วงต้องระดับ ห้าหมื่น ปีขึ้นไป โดยเงื่อนไขอย่างที่บอกไปครับ ฝั่งตรงข้ามหรือตัวตรงข้ามเนี่ยต้องเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเวลาที่อาจารย์เอ้อหลงปล่อยไปแล้วเขาตายอาจารย์เอ้อหลงจะปล่อยได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูตัวประกอบนะครับหรือว่าตัวร่วมทีมของอาจารย์เอ้อหลงรอบนี้อาจารย์เลือกเป็นอ้วนไฟนะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนแปลงก็สามารถทำได้ให้เลือกตัวที่ damage จัดๆหนาๆดีๆนะครับรอบนี้อาจารย์เลือกมาเป็นอ้วนไฟ วงแหวนก็จะเป็นป่องป่องป่องเสือนะครับหรือว่าจะเป็นป่องป่องเสือป่องก็ได้ วงแหวนที่ห้าให้ใช้เป็นฐานะของป่องหางใหญ่นะครับ status ให้อัพหนึ่งกับสามครับประมาณนี้ หัวอู่ครับ โดยปกติตัวที่เหลือเนี่ยความสามารถทุกอย่างจะเหมือนกับการจัดทีมที่เป็นอ้วนไฟเลยนะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ หัวอู่เนี่ย วงที่สองต้องใช้เป็นแมงมุมนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นงูเป็นงูก็ได้นะ หรือว่าใครจะใช้เป็นแมงมุม แมงมุม แมงมุมทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือจะเป็นหนึ่งเป็นงูที่เหลือเป็นแมงมุมก็ได้ ขอแค่ทักษะที่สองเป็นแมงมุมเท่านั้นนะ status นะครับก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของความเร็วเลย ต้องออกให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับสายควบคุม หลงหลงครับ หลงหลงวงแหวนเป็นกิเรน ดอกไม้ กิเรน กิเรน นะครับ อันนี้จะเป็นแนวถึกแนวอึด เพราะว่าเราต้องการ save ทีมเราเวลาสู้ พี วี พี save ไว้ก่อนครับ ถ้า damage คุณไม่ได้จัดจริงเนี่ย save ไว้ดีกว่านะ status หลงหลงนะครับ จะมุ่งเน้นไปที่ความเร็วเหมือนกัน เอาซื้อขาครับ status เป็นที่ความเร็วส่วนวงแหวนก็จะเป็นดอกไม้ดอกไม้กิเรนกิเรน แล้วก็ Twin Tail นะครับ ก็จะเป็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้กิเรน วงที่สี่เป็นกวางสามนะครับ อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะจันได้บอกไปแล้วนะครับว่า status เป็นความเร็ว อ่า เรื่องของวงแหวนวิญญาณที่ที่ห้าของสาย support เนี่ยให้ใส่โดยที่ไม่ซ้ำกัน อ่า เห็นไหม ใส่แบบไหนก็ได้ครับ อย่าซ้ำกัน โดย base พื้นฐานอ่ะจะเป็นกวางหนึ่งกวางสองนะครับ ที่แนะนำให้ใส่ในทีม ใส่ตัวไหนที่ไม่ซ้ำกันก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการ sharing damage นะครับ ส่วนกวางสองจะเป็นการช่วยให้อึดและช่วยเรื่อง heal ทุกตัว support heal ได้เกือบทั้งหมดครับยกเว้น Twin Tail ที่มัน heal ไม่ได้ ใส่เนี่ยใส่สลับกันได้ ไม่ได้มีแบบปัญหาติดตักอะไรมากมายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่าทีมเซตนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไหนๆเราก็มีพลังเอ้อหลงขนาดนี้แล้ว เราต้องสู้แบบเทียบเทียบกันนะครับ ห่างกันแสนหนึ่งไม่ได้เป็นปัญหามาก เรามากกว่าเขานะ เราสองล้านหกเขาสองล้านห้าครับ มาดูกันว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่า ทีมของเขาอ้วนไฟห้าดาวเลย มีโอ้ มีตัวสำนักถังด้วยนะครับ แต่ว่าด้วยความเร็วของเราที่มี Twin Tail เนี่ย เฮ้ยเขาเปิดแรงมากครับ เออหลงน่าจะ น่าจะตามครับ อย่างนี้ อ๋อ แต่ว่าเริ่ม turn มายังครับ เพื่อเป็นการไม่ประมาทครับ เราดูด turn ฝั่งตรงข้ามเลย นี่ครับ เออหลงครับ เลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดครับ โดนครับ อ่า เราโดนบ้างครับ โอ้โห เรา นี่ครับ save เลย นี่ครับ มา เอาดิ เอาดิ วนไฟเราก่อน อย่างนี้ต้องรีบไล่ลำครับ ไล่ลำไปเลยครับ ไล่ลำไปเลย ต้องเก็บเอ้อหลงก่อนนะครับในความรู้สึกจานอะ เรียบร้อยครับ เนี่ยมันวัดกัน มันด้วยเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ จุดแตกต่างเพียงเล็กน้อยอะคืออ้วนไฟเขาแรงมากห้าดาวแดงนี่คือแรงจริงนะเมื่อกี้ที่โดนสะบัดมา นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาเจอคนที่มีพลังมากกว่าเราซะหน่อยนะครับสองล้านแปดแสนเหนาะๆกันไปเลยดูว่าสองล้านหกแสนจะงัดได้หรือเปล่าพลังที่ต่างกันสองแสน ในเกมนี้เนี่ยในระดับสูงๆเนี่ยถึงจะตัวเลขหลักแสนอาจจะไม่ใช่จำนวนที่ หวือหวาอะไรนะครับ ทีเหมือนกันเดี้ยครับ เหมือนกันราวกับก๊อปกันมาหุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยเขาออกสองรอบครับ เอาเราก็ออกสองรอบทำไมอ่ะ เอายังไงล่ะเอายังไงล่ะ เอายังไงครับตอนนี้เออหลงเขาติดสตาร์ทอยู่นะ เออหลงเราก็ติดนะครับ เกรดไม่พอครับเขายังเหลือหลงหลงด้วย ต้องเก็บ อาจารย์เออหลงเขาก่อน เป็นไงครับโอ้โหแรงถึงใจพอไหมไม่ต้องปั้นเยอะครับปั้นตัวเดียวก็เพียงพอ ไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวเจ็บคอ บอกได้เลยว่าพลังเขามากกว่าตัวละครก็สูสีกันมากๆนะครับ วัดกันที่ความเร็ววัดกันที่ความแรงกลายเป็นว่าในการสู้กันของสองคนนี้อ้วนไฟกลายเป็นคีย์หลัก ถ้าอ้วนไฟใครแรงเนี่ยฝั่งตรงข้ามนี้โอ้โหเดือดร้อนแน่นอน เมื่อกี้ผมคิดว่าผมอาจจะแพ้แล้วด้วยซ้ำนะเพราะว่าอ้วนไฟออกสองทีแรงมากๆอาจารย์เอ้อหลงเก็บเราไปถึงสามตัว แต่ด้วยอ้วนไฟเราก็บอกไม่เป็นสองรองใครครับออกเบิ้ลโชว์กับเราเลยมีโอกาสพลิกกลับได้อย่างที่เห็นเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการลองใช้อาจารย์เอ้อหลงใน พี วี พี เรียกได้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยนะใน พี วี พี อ่ะอย่าให้เลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวอาจารย์เอ้อหลงนี่บอกเลยว่าใส่ยับยับใส่แบบไม่ยั้งเลยนะบอกเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ต้องขอบอกว่าเราโชคดีมากที่เราใส่สายที่เพื่อนตายแล้วเราเก่งขึ้นและบังเอิญบังเอิญมันทำเพื่อนเราตาย เยอะทำให้เราได้พลังมาความสามารถนั้นคือรูปแบบของนกนะครับสำหรับใครอยากเป็นซุปเปอร์ไซย่านะมีพลัง ไฟสีแดงๆรอบๆตัวก็เล่นสายนกเลย แล้วเพื่อนตายอาจารย์เอ้อหลงก็จะเก่งขึ้นอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสบายมากๆใช้เกรดในการใช้ทักษะก็น้อยมากๆสบายมือสุดๆไปเลยสำหรับสายนี้อึดถึกเลดเคาน์เตอร์สายนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย และถ้าใครมีคำถามนะครับว่าเมื่อกี้เอ้ยทำไมอาจารย์เอ้อหลงใช้ทักษะแล้วตีธรรมดาก็เป็นเรื่องของกระดูกวิญญาณนะครับสายผีเสื้อ สี่ชิ้นก็จะหลังจากใช้ทักษะแล้วจะตีธรรมดาใส่ตัวที่เลือดต่ำที่สุดของฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับใครที่กำลังจัดทีมก็ขอให้โชคดีเปิดได้ เอส เอส อาร์ เยอะๆนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเอ้ยผมมีตัวแบบนี้จัดทีมแบบไหนดีอะไรดี สามารถคอมเมนต์ได้ YouTube ได้เลยนะ จารย์ตอบไล่ๆตอบให้ตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน ไงต้องขอขอบคุณน้องเอเธอร์ คนสวยและรวยมากประจำสำนักวิญญาณเกลือของเราด้วย อีกหนึ่งครั้งเลยนะครับที่ใจดีให้ ไอ ดี จารย์มารีวิวมาตีกระดูกวิญญาณเสมอมาเลย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ